นะครับ ถ้าเราเอาทั้งหมดนะครับ จากจัดลำดับ
พระรัตนตรัยนะคะ ประธานในพิธีเปิด
เพื่อนำเงินที่ได้ไปใช้ในการพัฒนา ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษา รำลึกถึงคุณพุ่ม พระโอรสในทูลกระหม่อมหญิง อุบล
แนะนำนะครับ มูลนิธิคุณพุ่ม
ได้รับพระกรุณาประทานทุน มูลนิธิคุณพุ่ม ตั้งแต่ปี สี่ เด็กชายคม
เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการพัฒนาศักยภาพและสามารถ
ทรงประทานนโยบายด้านการส่งเสริมคุณภาพไทย เพื่อให้พวกเขาก้าวไปสู่การดำเนิน
ระดับหนึ่ง เด็กพิการจะมีศักยภาพ และช่วยเหลือตนเองได้มากน้อย
สิริวัฒนาพรรณวดี เป็นอย่างยิ่งที่ทรงเห็นความจำเป็นและความต้องการข้าพเจ้าสำนึกในพระกรุณาธิคุณและสัญญาว่าจะ
ครับ